1, 2, 3.
สวัสดีครับชื่อฮาร์ดครับผม แล้ววันนี้นะครับผมจะพาไปหาความสุขในแบบฉบับของผมนะครับ กับรายการสุข...สาธารณะครับผม รายการที่ค้นหาบุคคลนะครับ ที่หยิบยื่นความสุขให้คนอื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับ ครับ โทษครับน้องครับน้องมาเรียนวิชาอะไรครับ
อ๋อไม่ได้มาเรียนค่ะ
เอ้าไม่ได้มาเรียนเหรอครับ
ค่ะ
เอ้าแล้วเมื่อกี้ นี่อะไรครับ
อ๋อ มาสอน
เอามาสอนเหรอฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาสัตว์ยากๆดีกว่าครับ ช้างช้างฮะ ช้างนี่ก็ยากแล้วก็ยังได้อีกนะฮะ ปลาวาฬฮะ อ้าวอึ้งเลยเป็นไง อ้าว
และการให้เนี่ย เราให้เขาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลย แต่สิ่งที่เราได้รับจากสิ่งที่เราให้ไปเนี่ย คือคุ้มค่าครับ ความสุขครับ กับความภูมิใจ พระราชดำรัสของในหลวงจำได้ไหมฮะว่าผู้ให้คือผู้รับรับอะไรนะครับก็รับความสุข ตรงนี้
ใกล้เสร็จแล้วฮะ ครูปู่ของผมครับ
ระวังระวังรถ
ครูปู่ครับผมวาดรูปให้ครูแล้วกันครับนี่ครับ
โอ้โหดีมากเลย
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง
ที่นี่สวน สาธารณะ สราญรมย์ แล้วพบกันนะครับกับรายการสุข...สาธารณะที่นี่ Good Channel ช่อง 30 เจอกันนะครับ